ເຮົາກໍທຳຄວາມສະອາດໜ້າເຮືອນຊານໃຫ້ກ້ຽງໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເກັບໂລດກະໂປະກະປ໋ອງໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ສະອາດຫູສະອາດຕາ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນປະເທດໃດກໍຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຊຽງນ້ອຍອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍມື້ນີ້ກໍຢູ່ບ້ານດົງໝາກແງວອີກຮອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຜູ້ດຽວຜູ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຈັກ ກະບ່າວຊຽງມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະມາມອບຕົ້ນໂພເງິນໂພທອງໃຫ້ທາງຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍແຕວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມນຳແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເປັນບ່າວຊຽງຊື້ຄາດມາໃຫ້ລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ຄາດມາໃຫ້ລາວປັດກວາດໃນເຮືອນເດີ່ນເຮືອນຊານລາວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຂະຫຍະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍຄືອັນມີທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈຸດປະສົງກໍຄືໜ້າບ້ານເຮືອນຊານມັນຮົກມັນເຮື້ອນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ກ້ຽງບໍ່ກ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າຄອບຄົວເພິ່ນກໍຖືວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍເຂົ້າມາຫາກໍຖືວ່າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຈຸດເດັດໆກໍຄືໜ້າບ້ານເຮືອນຊານນີ້ມັນບໍ່ສະອາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ ບ່າວຊຽງກໍຊື້ຄາດມາໃຫ້ລາວເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເນາະ ດຽວບ່າວຊຽງກໍຊິຂຶ້ນໄປທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນ ແລ້ວກໍຊິແນະນຳໃຫ້ປັດກວາດໃນເດີ່ນເຮືອນຊານແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກໜ່ອຍ. ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຜູ້ດຽວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ບ່າວຊຽງວ່າຊິມາອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໜ້າຈະທັນດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນໜ້າຈະລົງແຕ່ເຊົ້າແຫຼະ. ຕອນນີ້ບ່າວຊຽງກໍມາຮອດບ້ານເພິ່ນທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ຂັນແທ້ນີ້. <laughs> ຊິບໍ່ຫັກບໍ່ບັນໄດນີ້?
ບໍ່ຫັກດອກ.
ອ້າວ ຕຸກ <laughs> ສະບາຍດີ. ໃສ່ອັນໄປໃສເບິດຊັ້ນ?
ເດ້ພໍ່.
ອໍ
ຕົ້ນກໍງາມເດ້ເນາະ ງາມຄືເຈົ້າເລີຍ.
ຮະ?
ຕົ້ນນະງາມຄືເຈົ້າເດ້.
ແມ່ນບໍ່? ອ່ະ ສຽບໄມ້ໃຫ້ອ້າຍ ເນາະ. <laughs> ໃຊ້ນ້ອງຕິກເດ້ຫະ?
ນ້ອງຕິກເພິ່ນໄປເຜົາກ້າຊ່ອຍເຂົາ
ໄປເຜົາກ້າ
ຊ່ອຍໝູ່ເດີ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງຄືໄປເຜົາ?
ໄປເຜົານຳໝູ່ເພິ່ນ.
ມີໝູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ອໍ ຜ້າດັງແທ້ນີ້ ແຕ່ຊິຕົກບໍ່ຈັກ.
ຕອນແລງພຸ້ນມັກຕົກ.
ປ້າ ຮ້ອນດອກນ້ອງ.
ເອົ້າ ໂດຍ ມື້ນີ້ນະ.
ເອົ້າ ຮ້ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນ อ้ายว่าสิมาเอาต้นมาให้เนาะมาพอดีมาทำ
โดย
มาเฮ็ดต้น เฮ็ดบุญน้ำอันแม่แตว
โดย
แต่ว่าอัน น่าจะเอาลงนะบ่
เอาลงมื้อเช้านี่
อ๋อ
ต้นหนึ่ง
บ่ทันเลยพี่น้องเนาะ
ทิศละต้นเป็นให้เอาลงกับผ้าขาว
ทิศละต้น
โดย
เอาถ้าอ้ายอันเอามานี่สองต้นนี่ต้อง
<laughs> ตรงขาด
อันนี้ถ้าอ้ายเอามาสองต้นนี่ต้องเอาไว้อีกต้นหนึ่งบ่
แม่น
อ๋อ
ทิศหน้าเอาลงอีกต้นหนึ่ง
ดู แต่ว่าเผื่อไปเลยเนาะ
บ่าวเจ้ากับบ่าวยาวอันหนึงเจ้ากับอันหนึง มาผู้เดียวยังให้บ่าวยาวนำ
บ่เป็นหยังเนาะสะน้องเนาะ
โดยโดย
เฮ็ดนั่นคือตามเพิ่นบอกน่ะเนาะ
โดย
เลย เอาลงทีละต้นเนาะ
ลงทีละต้น
เลย
ทิศละต้น อยู่ดีๆนี่อันนี้ก็ได้
พอเพิ่นมาเดี๋ยวเนาะ
พ่อแบะใส่ แบะ
พอแล้ว
นี่
ใช่ กินข้าวกินน้ำนะบ่เนาะ
กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้วเนาะได้ยังกินมื้อนี้นะ มันตก
ให้ ไข่ ตัวจะมาให้เลย
ฮะ
ให้ตัวจะมาให้นะแล้ว
ได้เจียวบ่
เลย ปั่นในหมูนี่
อันนี้จักแบบใดเนาะ ให้ก็บ่เคยเห็นเพราะว่าเพิ่นจักสิเพิ่นเฮ็ดมาให้เป็นชุดเลย
ต้องได้จองเอง
เลย
เอาใส่นี่หมดเลย มันก็สิลาย
ต้องเจาะรูก่อนบ่เนาะ
แม่
อ๋ออันนี้เอารูฮะต้องเจาะเอาเองบ่นี่
เจาะเองแล้วเพิ่นบ่เจาะให้
เอ้า โอ้นี่มันสิเป็นแบบนี้บ่
แม่
โอ้ยลืมเบิ่งเนาะ
ต้องเจาะเอาเอง
เนาะตามหลักเพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นรูมาให้เลยเนาะ
บ่มีรู โดย
จะได้ เสียบไปเลย
เอาไว้ไว้มันสิฮะเอาไว้เอาไว้
นะบ่เป็นหยังจังใดก็น้องเจาะเอาเนาะ
โดย
น่าจะไล่ดอกเนาะ
โดยได้
โดย นะมื้อนี้ก็มา นี่แหละมามอบต้นให้เนาะ
โดย
กับข้าวต้มขนม แล้วก็คาดเด้อน้องติ๊กเอ้ยน้องตุ๊ก
โดย
โดย ก็ช่วยๆกันนั่นแหละเนาะ อ้ายสบายดี โดยมาแต่ไสนะ
มาแต่เลี้ยงแม่
เอาเลี้ยงแบ้ แบ้เจ้าเองบ่ โอ
ซื้อแบเลี้ยง
้ ซื้อแบ้เลี้ยงบ่
โดย
หากระซื้อนี่บ่แบ้
ซื้อได้ทิศหนึ่งอะบอก
อ๋อโดย
เฮ็ดเวียกมีอีเมลแล้วก็ซื้อแบ้มาเลี้ยง
โดย น้องตุ๊กอันเอาไม้ให้อันเพื่อเจ้าก็ได้ เสียงสิได้ยินเนาะ อ๋อซื้อแบ้มาเลี้ยงแล้วมีจักโต
แบหาโต โตใหญ่นะสามโตน้อยสอง
ไปหาโต อ๋อ ดีเลยเนาะมีแบ้มีงัวนำอยู่บ่
บ่ยังบ่มี
ยา
เลี้ยงแบ่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจัง
ก็ ต้นทุนในอันการซื้อเนี่ยก็แม่นจากที่มามอบให้น่ะเนาะ
โดย
โอ้ดีแล้วล่ะ เลี้ยงแบ่มันสิได้แพร่พื้น มีไก่มีเป็ดนำอยู่บ่
ยังบ่มี
ไก่มีแต่ไก่
ไก่2-3ตัว
มีแต่ยังแต่ไก่ผูก
ไก่แมวก็มี
แม่มันตายไปช่วง
เอามาเพื่อน
ไอ้นางก็บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่
เงียบเพิ่นก็ เพื่อนเพิ่นติดกันน้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเผาก้าหน้าเพิ่นบ่ เลย น้องตุ๊ก ขนมเด้อ
นกมือเอา
<laughs> อันนี้ก็อีก แบ่งกันนะเนาะมีสองถุง
ลงมือลงมือ
โดย
ลงมือลงมือสาธุ สำบายดี
อันนี้คาดเด้อ อ้ายซื้อมาให้นี่เพื่อหยังเดี๋ยว
คาดหน้าบ่
<laughs> บ่แม่นคาดเจ้าสิเอาไปคาดหน้าบ่
หน้าบ่วิ่ง
<laughs>
กวดเดินเลย
อันนี้คือ อ้ายซื้อมาให้เจ้าเด้อ
โดย
ให้เจ้าไปกวาดขยะนี่น่ะเฮือนซานเจ้าเนาะ
โดย
เพราะว่ามันรกแฮง
อันนี้ก็จูดเมื่อคืนนี่
แม่นเพราะว่าอัน
กบหุงจนตายเบิดบ่
โดยอ้ายซื้อมาจุดประสงค์หยังคือ ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้กวาดหน้าบ้านนี่จักหน่อยเนาะ
โดย
เพราะว่ามายามใดก็แขกคนบักหน้าหลายตามาเห็นมัน ถือว่ายังบ่สะอาดปานใดนะ จังใดก็ <laughs> ซื้อขาดมาให้แล้วก็มันเลงเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
<laughs> เอาน้องตุ๊กนี่เด้อ มีไม้อยู่บ่ มีไม้เสียบใช่อยู่บ่
เอาให้พ่อเฮ็ด
โอเคเนาะสะเนาะเดี๋ยวอ้ายสิมอบเงิน อีกจำนวนหนึ่งเนาะ
โดย
ที่มาอันเอาใส่ต้นนี่แหละน้องเลย
โดย
โดย ใช้แบบ ชี้แจงไปเลยเนาะเป็นเงินเงินกีบเฮานี่แหละ อ้ายก็แลกมาใหม่ๆยังแข็งๆอยู่
โดย
อันนี้เอามาจากสดๆร้อนๆเลยนี่
โดย
โดยสิตกอยู่ประมาณเกือบ60,000เนี่ยอยู่ในนี่เนาะ โดยนอกจากอัน แบ่งใส่ทีละต้น
โดย
โดยน้องรับไปก่อนเนาะ เงินใส่ต้นน้ำแม่เนาะ
โดยโดย
ค่ะในต้นก็
ลมมาในบัดนี้พี่น้องเลย
ฝนได้สิตกทาง
เย็นในบัดนี้เนาะแต่ว่าฝนสิตกจัก
ตอนแรกฝนมักตกเด้
บ้านเจ้าฝนตกบ่
<laughs> ตก เมื่อคืนนี่ก็ตก
อยู่เฮือนหน้าไหนโมริมีบ่นอนเลย
เอ้านี่ได้สะเพื่อนได้สะ
มันหัว
บ่นอนน้องให้คักฝนหัวเมื่อคืนนี่
เนาะ
แข่งฝนน้อยแต่มามันหัว
ฝนหัวบ่ อ๋อ
มันเป็นสังกะสีเก่าเด้
ว่าเดี๋ยวเนาะ
มีหยัง
เอาวันนี้มีอันไฟเดินเข้ามาได้วันนี้เนาะ
โดย
โอ้ดีแล้วดีแล้ว ไฟต่อจาก
เฮือนลุงมืดพูนเด้เฮือนหลังนะ
อ๋อ คือในมืดพุ่นบ่
โดย
ถือว่าไกลอยู่ซะเนาะ ต่อจากเพิ่นมาแล้วก็
มิก
เสียค่าไฟซอยเพิ่นบ่
มิกเอ้ย
เสียเองบ่ ไพ่เพิ่นมีเสียงสองหม้อได้เลยเพิ่นให้หม้อหนึง
หมอ โอ้ยก็ได้เสียเองเนาะ
โดย
เดูดีเนาะมีไผมีหยังใช้บัดจังบ่มืด คือเมื่อก่อน
ยัง
อืม
ค่ะ
<laughs>
ลิ้นมันลิ้นยังไงลิ้นโต๊ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น
อย่าให้คนสิจับหัว
ป้าได้ซะคือบ่เห็นเนาะเพิ่นบ่ได้มานำบ่เดี๋ยวนี้นะ
ป้าอยู่หน้าเพิ่นไปหน้าเพิ่นออกหน้าเพิ่น มื้อเช้าว่าง ประมาณ10 โมงแหละเพิ่นเข้า มาเสกเฮือนเด้ให้คุณบ่เสกเฮือนให้กับเสกไม้กางเขนได้พัง
ไม้กางเขน
ปวดแขนก่อน
โดยแล้วจะเอาลงให้แม่อันหนึ่ง
อ๋อ
ตอนเพิ่นเสียยังบ่เฮ็ดไม้กางเขนให้เพิ่นเด้เฮ็ดบ่ทัน
อ๋อโดย อยู่ข้างล่างเพิ่นบ่ไม้นั่นน่ะ
เด้นี่
อันป้าน่ะเพิ่นมาแต่เช้าแล้วก็เพิ่นก็กลับไปนาบ่วันนี้น่ะ
บ่ได้เช้าแล้วเพิ่นมาก็10 โมงแหละ11 โมงแล้วเพิ่นมาก็ได้
วันนี้ก็เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเพิ่นก็ออกจังออกนา
โดย
เพิ่นก็เที่ยวไปๆมาๆอยู่ตอนนี้ก็เนาะ
เฮิงๆเพิ่นมาเทื่อนึง
ช่วงนี้บ่
แม่น ช่วงน่ะเพิ่นมาคุมื้อคุมื้อ
อ่ะกวดเด้อน้องตุ๊กเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิลงไปเบิ่งจักหน่อยเบิ่งผลงานเนาะ ไอ้มันเกลี้ยงมันก้อย <laughs>
เขาปี
อ่ะโอเคซะเดี๋ยวอัน อ้ายสิลงไปเบิ่งน้องตุ๊กอันกวดทำความสะอาดก่อนเนาะ
โดยโดย
โดยอันจังใดก็ให้อัน น้องฝากขอบบุญขอบคุณอัน
โอ้ย
สิ่งของที่อ้ายมามอบให้มื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นเครื่องของ ทางอันผู้ใหญ่เนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นรวบรวมมาเนี่ยแต่ให้อ้ายเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะแต่ว่าอ้าย ซื้อต้นแล้วก็ซื้ออันเป็นเงินเป็นข้าวต้มขนมมามอบให้เพิ่นนี่ ก็เป็นสมทบกันเข้ามาเนี่ย ก็เลยอันอ้ายอยากให้มามอบให้อันเจ้ามื้อนี้ให้
โดย เอา
ทำบุญเฮ็ดต้นให้แม่แตวเนาะ
โดย
โดยเอาจังไดก็ฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย ขอบคุญขอบคุณเด้อที่ส่งเงินมาให้ลูกให้หลานเฮ็ดต้นให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาธุ
โดย จังไดก็ต่อไปก็มีแต่อัน เฮ็ดบัดนี้เนาะน้องเนาะ
โดย
เฮ็ดทีละต้นเพิ่นให้เอาลงเนาะทุกอาทิตย์
เฮ็ดทีละต้น ทิศละต้น
อาทิตย์ละต้น
โดย
มีผ้าเข้านำบ่เนาะ
ผ้าขาวนำ
ผ้าเข้าผ้าหนึ่ง
โดย ต้นต้นหนึ่ง
ก็ถือว่าบ่หลายเนาะซะเนาะ
โดย
ต้นหนึ่งกับปลาเขาต้นหนึ่ง ยังละ ชิ้น
อยู่ดีๆอยู่
โอเคเนาะซะเนาะเด้ออ้ายไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย สบายด
โดยี <laughs> สบายดี <laughs> เพิ่นก็ยังกินนมอยู่เนาะผู้นี้เนาะ
กินนมแล้วก็ซอย
เดี๋ยวก็ซอยบ่
โดย
ไปเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มาเบิ่งน้องตุ๊กก่อนบัดนี้ น้องติ๊กบ่อยู่เนาะ เป็นคู่หูกันเลย อ๋อคือกองใหญ่แท้นี่ หากวดได้เนาะ กวดเด้อจะได้สะอาดสะอ้านเนาะน้ำเฮือนน้ำซาน ใช้กวดคักจะบ่
โดย
ฮะ <laughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะห้องครัวยังบ่ทันมีบ่นี่นะ โอ้เฮ็ดกินอยู่ใต้ตารางนี่เลยเนาะ มัน ต่อกระเทิบออกหมองนี้ยังว่าได้หมองชนหมองนี้เลยเนาะ อันนี้หมองตาราง
พอแล้วก็ยัง ไปใหม่
นี่เลยพี่น้องเนาะรักอัน เพิ่นห้องรักอย่างนะเนาะ
มันเข็น
ไม้กางเขน
โดย
โอ้เพิ่นห้องบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่บ้านเจ้าห้องที่ไหนสะ
อยู่บ้านเจ้าห้องได้เห็นว่า
รักเซ
เจ้า
รักเซ อันนี้ไม้กางเขนเนาะ
ไม้กางเขน
อ๋อ โดยคือว่าในอันศาสนาบ่คือกันเนาะ
เอาไปให้แม่เมื่อแรงไง โดย
โดย นางแตวพี่น้องเนาะ วันเดือนปีเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะโอ้ยบางเสียงก็ระวังรอจากทาง ผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เดินทางมาแต่อาเบียงเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาสมทบก็มาช่วยเหลือครอบครัว ของเอ้ยแตวพี่น้องเนาะถือว่าเดินทางมาก็ไกล <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นครอบครัวของเอ้ยแตวเนี่ยเนาะก็ นำสิ่งของ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยมามอบ ให้ครอบครัวของเอ้ยแตวมื้อนี้พี่น้องเนาะ โดยบ่เสียงมามื้อนี้ก็ซื้อคาดพี่น้องเนาะจุดประเด็นก็คือ สองอย่างพี่น้องเอ้ยบ่เสียงมา ซื้อต้นมาเนาะมาให้อันทางครอบครัวของไอ้แตวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอำลาพระจากแล้วก็ ต่อไปก็มีแต่ลูกเต้าให้ทำบุญไปให้เนาะ เดี๋ยวบ่เสียงก็ซื้อต้นโพเงินโพทองมาให้เราพี่น้องเอ้ย แล้วก็อ่านคาดนำเนาะพอดีมีทางพ่อแม่พี่น้องมาก็ อาจสิบ่ดีบ่งามมันได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าบ่เสียงก็ชี้แจงให้ เห็นเด้อพี่น้องเนาะ คือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยาก ให้ทำความสะอาดหน้าบ้านเฮือนซานเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจุดประเด็นคือนี่แหละพี่น้องเอ้ย หนึ่งมากับมีทางอันอ้ายเพิ่นมาแต่เวียงเนาะเพิ่นมาเห็นนี่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็บ่ติบ่ชมหยังดอก โอ้ยเอาเด้อล่ะเด้อ ให้เกี้ยงให้ก้อยเลยหน้าเฮือนซานเนาะ คือเห็นนี่แหละอันทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ เดินทางมา ก็ยังอีกบ่ฮู้ว่าสิมีไผในมา เอาก็ทำความสะอาดหน้าเฮือนซานให้เกลี้ยงให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เก็บรถกระโปงกระป๋องให้เป็นที่เรียบร้อย สะอาดหูสะอาดตา นะ <laughs> นี่แหละมันกวด ซอยกันเด้ออ้ายเด้อ เลย ดีเดี๋ยวเนาะตอนนี้ก็มีแบ่อยู่น้ำ4โตเนาะ
หาตู้
5โต โดย
สิกวด
ดีแล้วล่ะ ถ้าเราเอาเงินที่เพิ่นมาช่วยเหลือไปซื้ออย่างอื่นมันก็บ่ได้ผลประโยชน์หยังเนาะ โดยซื้อแบ่ซื้อที่แนวมันออกดอกออกผลที่สิ ยืดยื้อในครอบครัวได้เนาะ นี่แล้วล่ะอ้าย
ปลาเมี่ยนเรียก
โดย เอ้ายังล่ะนะ <laughs> โดย
แม่แบบนี้
โอเคเนาะสะเนาะ โดยตามนี้เด้ออ้ายเด้อ โดยนี่เฮาก็ สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ ไปทางอื่นก่อนบัดนี้ โดยจังใดก็มามื้อหน้ามื้อไหนก็เห็นให้เก้งให้ก้อยเนาะ เพราะว่ามัน เพิ่นก็ในภาพในตาทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ชมมัน เพิ่นก็อยากติอยากชมในจักหน่อยเนาะ โดยหนึ่งมาเฮาก็อยาก คือเฮาเว้าหั่นแหละ บ่รู้ว่าสิมีไผแน่มาเนาะเพราะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ติดตาม มาตลอดครอบครัวของอัน อ้าย
เอ้าเจ้ากระเดดตีนนี่
บัดนี้ อ้ายกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อบ่เชียงกลับก่อนเด้อน้องเด้อน้องติ๊กบ่อยู่บัดนี้เนาะ โดย อ้ายเฮากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดีอ้าย โดยสู้ๆเด้อ โดยผู้นี้เนาะ
สบายดี
<laughs> อวยพรก็เก่งแล้วเนาะ เว้าดังๆแหน่จักหน่อยเด้อบัดต่อไปเด้อ เพิ่นสิอันผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ยินปานใดเนาะ ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เห็นอยู่บ่ โดยมื้อนี้บ่เสียงก็มา มอบต้น หรือว่ามาทำบุญมอบต้น โพเงินโพทองให้ทางอัน ครอบครัวเพิ่นเนาะให้เพิ่นทำบุญไปหาไอ้เตวพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้เราพี่น้องเอ้ยมากวดปัดเฮือนซานเนี่ยให้มันเกลี้ยงให้ก้อยเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะก่อนอื่นกับบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามากดติดตามได้รับชม ได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเนาะ โดยมื้อนี้กับบ่เชียงก็สิขอตัวลาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เชียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสบายดี